เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางทางพระทางวัดก็ไม่พอใจ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยเณรสามเณรไปบิณฑบาตครับ ปรากฏว่าไปบิณฑบาตกลับมาสิ่งที่ได้กลับมาด้วยคือถุงยางอนามัยครับ คำถามคือนี่เรามาถึง ยุคนี้ที่ใส่บาตรกันด้วยถุงยางอนามัยหรืออย่างไร ในโลกออนไลน์ครับแชร์ภาพจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพถุงยางอนามัยพร้อมกับระบุว่า มีญาติโยมใส่บาตรถวายสามเณรสองรูปอายุ สิบสี่ และ สิบห้า ปี ซึ่งมาบวชเรียนอยู่ที่วัดศรีเกิดที่จังหวัดเชียงรายครับ โดยได้มาจากการบิณฑบาตนะครับไปบิณฑบาตที่ตลาดสดเทศบาลหรือว่ากาดหลวงเชียงราย ล่าสุดครับทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้กับทางพระชิงชัยอิทธิเตโชพระลูกวัดวัดศรีเกิด ท่านก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาครับทั้งพระและสามเณรก็ออกไปบิณฑบาตกันตามปกติแหละครับก็ไปถึงที่หน้าโรงรับจำนำ ปรากฏว่ามีชายรูปร่างท้วมมาใส่บาตร ใส่บาตรใส่กับข้าวแล้วก็คาดว่าน่าจะมีถุงยางอนามัยเนี่ยปะปนมาด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่ชัดเจนนะครับ ตอนที่เขามาใส่บาตรเนี่ยไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าแต่แต่จากที่จากที่มองดู เหมือนเหมือนว่าจะใช่ ทีนี้เมื่อมาถึงวัดครับ ก็มีการจัดการข้าวปลาอาหารในบาตรปรากฏว่าพบจริงๆฮะ มีถุงยางอนามัยหลายชิ้นติดมาด้วยจริงๆแล้วด้วยความคึกคะนองของสามเณรครับ เอานำมาเป่าเล่นกันตามวัยครับเมื่อพระชิงชัยมาพบเข้าก็เลยสอบถาม ก็ได้ความว่าได้ถุงยางอนามัยมาจากการรับบิณฑบาตตอนแรกสามเณรเนี่ยนึกว่าเป็นซองซอสพริก
ค่ะ
คือไม่รู้จักอะว่ามันคืออะไรแต่พอดูเข้าจริงกลับเป็นถุงยางอนามัย
อืม
ตอนแรกตอนที่เขาใส่มาเข้าใจว่าเป็นซองซอสซองน้ำปลาอะไรประมาณนี้ครับแต่มาเห็นชัดๆคือที่วัดตอนที่มาจัดการของในบาตร
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้เป็นถุงยางอนามัยก็เก็บทั้งหมดแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เพราะว่าไม่สมควรที่จะมีสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ในวัดสิ่งของที่โยมให้มาใส่บาตรมาในบาตรนั้นไม่ผิดแต่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งพร้อมกันนี้ฝากไปยังญาติโยมที่จะทำบุญด้วยว่าควรที่จะคิดก่อนทำ คือคิดอะไรกันอยู่ทำไมถึงเอาถุงยางอนามัยมาใส่บาตรพระแบบนี้ฮะ
ให้โยมพิจารณาเนาะว่าบางอย่างทุกสังคมมันก็ต้องมีดีมีชั่วปนกันไปเนาะพระดีไม่ดีโยมก็ดูออกใช่ไหม คนนั้นทำดีคนนี้ทำชั่วโยมทุกคนก็ดูออกแต่ถ้าถามว่าทุกคนดีเหมือนกันหมดไหมดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอาตมาตอบเลยว่าไม่มีใครดีเต็มร้อยแล้วก็ไม่มีใครเลวเต็มร้อย อาตมาภาพก็อาจจะเคยผิดพลาดโยมคุณโยมก็อาจจะเคยผิดพลาดแต่ถ้าเราไปเหมารวมว่าคนผิดแบบนี้คุณไม่ใช่พระละโยมผิดแบบนี้โยมก็ไม่ใช่คนไทยละ มันก็เป็นไปไม่ได้
พระชิงชัยเนี่ยบอกว่าไม่รู้นะ ญาติโยมคนที่ใส่มาเนี่ยเอาเราไม่เหมารวมว่าญาติโยมแล้วกันคนที่ใส่บาตรมาเนี่ยคือเขาอินกับข่าวช่วงนี้มากเกินไปหรือเปล่า คือติดตามข่าวสารเรื่องพระกับสีกาเรื่องพระกับการเสพเมถุน แล้วก็มีการแสดงออกแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าพระชิงชัยบอกว่าไม่อยากให้เหมารวมคิดไปเองหรืออคติกับพระสงฆ์ว่าจะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ไปกันหมดเพราะว่าความดีความชั่วอยู่ที่ตัวบุคคลพระภิกษุสามเณรก็เหมือนกับนักเรียนนักศึกษาใครสอบผ่านก็จบการศึกษาใครไม่ผ่านก็ซ้ำชั้นส่วนพระหากถึงนิพพานก็ควรค่าแก่การกราบไหว้ครับ
อืม พระปฏิบัติดีปฏิบัติงามนะครับควรค่าแก่การกราบไหว้จริงๆนะฮะ